สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับเปเวล ชาแนล ค่ะ วันนี้เปเวลจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศฝนตก อยู่ทุ่งนาสิไปเบิ่งว่าน้ำแล้วมันหลายบ่นะคะ แล้วทึ่งเปเวลสูบน้ำเพราะว่าเปเวลจะโยนข้าวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศฝนตกบ้านมื้อเจ้าฝนตกบ่เนาะพี่น้อง บรรยากาศดีคักมื้อนี้ บรรยากาศคือดีมาก เมื่อวานนี่ยามมื้อแลงไปว่ากระสูบน้ำเนาะเพื่อที่สิเอาอัน ไปอัน ตกก้าเนาะพี่น้อง โอ้ตกก้าว่าซั่นสิโยนข้าวสูบน้ำใส่นาว่าซั่นแต่ว่าเราจะไปดูก่อนนะจ๊ะว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาดูเฮาบ่ได้หดเลยเด้อกะเพราะว่าฝนตกใส่นางอยู่เนาะคุณคือพร้อมโยนแล้วนะคะฝนตกใส่นางอยู่นะคะเราก็เลยไม่ต้องโยนเด้อค่ะพี่น้องเฮาก็เลยบ่ต้องโอ้เฮาก็เลยบ่ต้องหดน้ำนางเนาะเพราะว่าอันนี้คือนางพร้อมโยนแล้วเด้นี่พี่น้องนางพร้อมโยนแล้วฝนตกมาใส่เมื่อวานนี่ก็เบิดมื้อดินแซะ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 จังซี่ล่ะมื้อนี้อีกคือสิเบิดมื้อแล้วเนาะพี่น้องข่อยว่าสิอันเอาอันเสื้อเฮ็ดไปส่งลูกค้าในเมืองมันสิเป็นแนวใดเราเดี๋ยวเราจะไปดูเพราะว่าเช้าสิให้ตู้ตีมาตีนาให้นะคะแล้วเราก็จะทำการโยนเลยนะคะแต่ว่าตู้ตีจักมันไปใส่สงสัยไปทุ่งนาบ่บ่เห็นคนจักมันเราไปใส่บุโอ้ยเมืองเมียงเมาบินฟึ่งฟึ่งฝนตกเนาะป๊าดดอกไม้ข่อยบ่ได้มาข่อยฟันอันนั้นมันลงอ่ะบัดนี้ป๊าดมันก็งามปานนี้ตัวนี้นะโอ้คืองามแท้ซั่นนะเขามูลุยไม่ลายมันถึกน้ำฝนเนาะอันนี้อันซุ่มทางงาทางนั้นเขาสิมาฟันมันลงอยู่เขาสิเอาไว้แต่ช่วงนี้แล้วบ่ไปสิสิมาฟันป๊าดขาวจันพันของตุตีแล้วตีละของตุเลจนเขียวแล้วแม่พี่น้องของกำนันก็จนขึ้นแล้วแม่ปาดที่โธ่บ่ได้มาเบิ่งดอกไม้ทั้งนี้สิได้มาเก็บแล้วสิได้มาฟันถิ่มงาทั้งนี้ซุ้มนี่สิได้มาฟันถิ่มอยู่อันนี้บ้านกำนันโอ้ยพุ่นน่ะเบิ่งสูบน้ำใส่แล้วก็ฝนตกลงมาใส่อีกอันนี้คงยายหน่อยของนภาพรทงนี่ทงคุณของตัวตีขาวจานพานนี่พุ่นเขียวๆคุณของอบตเฮาเมียงบ่เปิ้นเคยสูบใส่มันนี่เหลือแต่ตุตีมาปั่นแล้วข่อยก็สิมาโยนเดี๋ยวคันข่อยมาโยนข่อยสิมาถ่ายคลิปให้หมู่เจ้าเบิ่งเด้อพี่น้องป๊าดติโถบรรยากาศโอ้มินทดามันปั่นขนาดน้ำนี่เนาะ ป๊าดติโทพี่น้อง ฝนตกลิ้นเสะๆบรรยากาศดีคักกันยังมา เสียงกบเสียงเขียดฮ้องอุบับอุบับ บักห่าเอ้ย บ่ฮู้จักความ ฝนตกยุบยับยุบยับ โอ้ยพี่น้องเบิ่งหัวข่อยแม่ กั้งคันห่มพุ่นน่ะโอ้ยจะเป็นแหล่จะเป็นดำเนาะเปียวเบี้ยวพุ่นน่ะโอ้ <laughs> พูดน่ะแม่พี่น้องข่อยเฮ็ดเวียกเนาะ หน้าก็เลยแหล่เลยดำปฏิโทอีผัวอีเมียกูเอ้ย <laughs> ป๊าดพุ่นน่ะเสียงกบเสียงเขียดฮ้องอุบับอุบับฝนกำลังตกเด้พี่น้อง ลิงแซ่ๆข่อยสิลงไปเบิ่ง ให้นี่ก่อนพ่อแล้วว่าเรามาป่าน ห้าวหยัง เจ้าของมึงไปไส ฮะเสียตีไปไส <laughs> เจ้าของมึงไปไส แล้วคือบ่มาตีน้านี่ อันนั้นเขาเจ้าหวาน โอ้ยบักห่าเอ้ยกูเลยตื่น มึงไปแล่นบูเขาเพิ่นหยัง ปื๊ดพุ่นนะพี่น้องมีหอนนก มีหอนนกกระเจ้ากันยังวะ ทั้งนั้นอีพ่อแล้วป่านนะบ่ เจ้าของมึงเนี่ย ฮะตู้ตีไปใส่ ฮะตู้ตีเด้ โอ้ฝนตก ลิ้นแสะแสะแสะ นั่นตันน้ำไว้ละอันนั้นเราตันน้ำบ่นั่น นี่อ้าวมึงไปล้านบัวเขายัง บักอีหยังล่ะซื้อมันลืมหอดซื้อ โอ้ยไปแล่นบูเขาพะนะมึงอ่ะ อยู่กลางทุ่งกับหมาคุณอีกตัวหนึ่งอยู่พูนพี่น้อง แสดงว่าอันนั้นพ่อเราเอาไปอันนี้ อีกจิกหน่อยก็ฮอด พอโยนอันนี้แล้วก็ใส่รอบเด้บัดนี้พี่น้อง ใส่รอบป่าเด้บัดนี้ป่าก็บ่ห่วยหั้นแหล้วบ่ค่อยสิพาหมู่เจ้ามา หมู่เจ้าว่ามันสิเป็นแนวใด เฮ้ยคักขนาดพุ่นแหล้ว คักขนาดพุ่นแหล้ว โอ้ยไม่ได้บอกอีผัว หาใหม่มาไกล ห้องอันนี้แย่หน่อยหน่อย แกนี่เป็นนี่ โอ้น้ำเยนายายหน่อยเขาจันพัน คุณ นกก็เฮ็ดจำปั๊มอยู่พี่น้อง บรรยากาศดีค่ะฝนตกลิ้นแสะๆ ฝนตกรินเขากำนันกำลังอันนี้กำลังขึ้น เขาเยอะหน่อยขึ้นอยู่อันนี้เขาหน้าวานนี่นี่พี่น้อง อันนี้คือเขาหน้าวานพูนของอบตกบาล ข้าวนาหวานโอ้ หญ้าเริ่มสิแท่งขึ้นมาข่อยเริ่มสิเงียบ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 แล้ว แพ้ คนของกำนันกำลังขึ้นขึ้นดีอยู่ของกำนัน แต่ว่าข่อยบ่ได้ไปขั้นนั้นข่อยเพิ่นมาขั้นนี้สินี่ เดี๋ยวเพิ่นอันนี้เนี่ยเขาไม่ได้ตีเด้อันนี้ไถไปซื่อๆเออเออเออพี่น้องหมด มดแดงส้มเออ กัดข่อย อันนี้ไถ สูบน้ำใส่ฝนตกมาใส่ตืมพอดี ก็สิไถตีเดี๋ยวมื้ออื่นข่อยสิ พาหมูเจ้าลงมาโยนล่ะมื้ออื่นได้โยนคักๆแต่ว่ามื้อนี้ตุตีไปใส่บุ คนตีนาไปใส่บุ พี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปว่าสิขึ้นเมื่อก่อนเด้อพี่น้อง ไปพี่น้องเอาตากฝนซุ้มกันเดี๋ยวไปว่าสิขึ้นเมื่อก่อนเด้อบัดนี้เดี๋ยวไปสิขึ้นเมื่อก่อนฝนโอ้บรรยากาศดีคักฝนตกลิ้นลิ้นลิ้นแสะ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 เอ้ยเอารับฝนจักหน่อยก่อนมื้ออื่นนี่ล่ะข่อยคือสิได้ตากฝนช่วงเช้า ช่วงบ่ายสิไปส่งของให้ลูกค้าเดี๋ยวบ่อยู่ เดี๋ยวไปสิไปก่อนนะพี่น้องเดี๋ยวเราจะไปเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดอันแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ไปเวลในเด้อค่ะพี่น้อง